ครับ ช.ช้างมิวสิค official ช้าง38ครับผม มื้อนี้ เอารถออกบ้านแต่เช้า มาถึงอู่เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับเอารถชบาแก้วมาอู่ครับมาอู่ เพิ่นบอกให้เอาเข้ามา เพื่อที่ได้ไปเฮ็ด หลายๆอย่างให้แล้ว ครับพี่น้อง สิประมาณนี้ เฮ็ดมา ตอนแรกว่าที่เฮ็ดท้ายหมุนมาพร้อมบัดนี้ ย่านบ่ทันครับย่านเพิ่น ไปเข้าคันอื่นก่อนถ้าเข้าคันอื่นแล้ว มันก็สิบ่ได้เฮ็ดให้กันครับ เลยต้องเอา มาแบบนี้ครับเลยต้องเอามาลักษณะนี้เพื่อให้เพิ่นเฮ็ดต่อให้มันแล้วครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ปิดก็เพื่อที่ว่าให้เพิ่นได้เฮ็ดงานสะดวก ปิดแล้วก็สิได้เอาออกอีกคือเก่า ก็เลยเอาส่ำนี้ นี่เพิ่นมาสานต่อท้าย ตู้หมุน ส่วนตู้หมุนก็ เฮ็ดเป็นโค้งเป็นหยังมาแบบนี้ ติด วงเดือนมาพร้อม วงเดือนตัวล่าง แท่นล่างนี่หมุนได้แล้ว นี่ก็วงเดือนตัวข้างบนก็คือเอาขึ้นใส่เทิงพุ่นครับพี่น้องใส่วงเดือนใส่เทิง นี่ครับ มองเชื่อมมองหยังก็เชื่อมบ่ทันได้แล้วดีแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ติดเจ็ดลมมาให้ ก็สิได้ มาดูบัดที่เนี่ยไปเที่ยวมาเบิ่งนำเพิ่นดูบัดที่เนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็สิบ่เข้าใจ ว่าอีเฮ็ดไปแบบใดเพิ่นก็รอถามคือเอาครับพี่น้อง ก็แบ่งงานเพิ่นไปเฮ็ดอยู่บ้านก็พอดีช่วง สิ้นเดือนนี้ก็รถลูกค้าก็สิเข้ามาอีก2คันครับเข้ามาอีก2คันก็พอดีเอารถคันนี้ออกมา เข้าอู่ก็ สิได้เฮ็ดงานอยู่บ้าน อยู่บ้านก็ได้เฮ็ดงานให้ลูกค้าให้มันบ่ต้องพะวงเรื่องรถเรื่องหยัง รถก็เอาเข้ามาให้เพิ่นเฮ็ด ให้เรียบร้อย นี่ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกหลายสิ่งหลายอย่างแผ่นเหล็กก็เอามาจากบ้าน นี่ครับแผ่นเหล็กก็เอามาจากบ้าน เหล็กที่เฮ็ดโครงสร้างตู้หมุนก็เอามาจากบ้านครับ เพราะว่าซื้อไว้เบิดทุกอย่างแล้ว มีแต่ให้เพิ่นมาเฮ็ดต่อ ถ้าผมเฮ็ดอีกก็สิโอ้เป็นเดือนเป็นครึ่งเดือนก็บ่แล้วดอกครับทั้งเรียนไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ทั้ง เฮ็ดรถให้ลูกค้าทั้งโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมต้องดำเนินการเองหมดทุกอย่างครับ แม้แต่ โอ้ยทุกหม่องแล้วไปครับพี่น้องบ่มีผู้ใดเฮ็ดแทนผมได้ ก็คือถ้าผมบ่อยู่ก็เฮ็ดบ่ได้อะครับแม่นมี เด็กน้อยอยู่บ้าน ผมเด็กน้อยอยู่บ้านก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าเพราะว่ารอคำสั่งจากผมแล้วก็ให้ผมพาเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ถ้าบ่พาเฮ็ดก็ ผิด ผิดคือเก่า นี่ครับนายช่างใหญ่สวัสดีครับ แล้วยังมื้อน่ะ แล้วเอาเข้าช่องใดน่ะ
เดี๋ยวไปข้างหลัง
ข้างหลังเลยดิ เข้ามองใด ที่
แล้วก็
ปูเรามายัง
ไม่อยู่ครับ
อ่ะ
แกไปหอ
อ๋อให้ผมขับไปพุ่นนั่นบ่
ครับ
บ่ต่ำมันวะน่ะสูงๆน่ะ
บ่
เอาพี่น้องเดี๋ยวเอารถเข้าอู่กันครับเอาเข้าซองเฮ็ดก่อนครับเดี๋ยววันที่ เทิงยี่ได้กลับไปบ้านไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านอีก
ครับ
คือให้ผมอยู่เบิ่งน้ำบ่หรือ
บ่
คือสั่งผมสั่งไว้เรา
จำเนี่ยรู้แหละเออยังไง
รู้แล้วมันบ่ เดี๋ยวจังจะบอกกันไว้แล้วกันนั่นอุ้มมันหลายอย่าง มันยาก
และอันนี้ก็เอาลุกเหมือนเดิมนะ
ฮะ
หรือว่าจะเอาเสาโผล่แบบนี้หรือว่าจะเอาเสาลุก
บ่รู้จำว่าก็จังค่อยว่ากันนั่นนะนี่เฮ็ดไว้ให้เราเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เห็นไว้ให้เราเนี่ยว่ายี่ปิดกระจกให้ลบออกไป
มองในกระจกบ่
แม่นนี่คือเอาบอกว่าเอาให้เอาลูกเขาไว้นิ้วนึงเด้ผมบ่ฮอดเด้ ก็รู้ว่าถ้าเป็นผมเฮ็ดมาพวกเจ้าก็ได้ไปปาดคือเก่าเสียของเสียเวลา
ครับ
ก็คือให้ก่อใหม่เลยสิก่อไปแบบใดก็ก่อเลยนี่ นั่นว่ะ
แต่จังซี่ มันจะต้องทำลิ้นบาไว้รับกระจกอีก
แม่นก็ให้มาสร้างเฮ็ดใหม่นั่นล่ะเฮ็ดแต่งไว้ให้เบิดแล้วเด้ แต่งไว้ให้แต่ว่าอันนี้ก็สิได้มาตัดเฮ็ดบันไดขึ้นหม้องนี้คือเก่า เพราะผมบ่ตัดมาย้อนว่าย่านมันอ่อน
ครับพอเนี่ย
ก็เลยให้มาเฮ็ดมันแล้วแล้วจังค่อยมาพาเฮ็ดบันได นั่นเด้ ความหมายอ่ะ ข้างบนกับปูพื้นไว้แล้วเรียบร้อย แต่ว่าหม้องนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ได้ปูบ่ทันหยังย้อนว่า ผมให้พวกเจ้าเฮ็ดอยู่นี่แต่ผมที่กลับไปตัดเครื่องปั่นเด้
อ๋อจะตัดกันไป
ผมตัดเครื่องปั่นผมจะตัดเครื่องปั่นแล้วผมจะเอาเครื่องปั่นขึ้น เครื่องปั่นกับตู้ลำโพงนี่ขึ้นพร้อมกัน ซึ่ง ผมที่ต้องได้เอารถคันนี้กลับบ้านอีกแค่นึง จะมือเดียว จับแค่มือเดียวมาเอาตอนแลง แล้วก็ตอนแลงแล้วก็ มืออื่นเช้ามาก็อีกเบิดมื้อนั่นบ่ แล้วก็มือหื้อตอนเช้าก็สิออกมาแต่เช้าขึ้นนี่ ก็มาจอดให้เฮ็ดจอดแล้วจอดจนว่า รถสิแล้วจังค่อยเอากลับได้บัดนี้น่ะ คือจากนี้ไปจนฮอดมือรถแล้วเนี่ยผมต้องเอากลับบ้านอีกมื้อนึง
ครับ
เพื่อที่ไปขึ้นตู้ขึ้นจังปั่นไฟ
ใช่ใช่
เพราะว่าตู้เฮ็ดไว้แล้วล่ะตู้
เดี๋ยวมองเลยเดี๋ยวมองตรงไหน
ฮะ นี่ครับนายช่างใหญ่ที่ผมล้ออย่างเดียวถ้าบ่ได้ล้อเฮ็ดผมก็บ่เฮ็ดได้ว่าเจ้าไปเอาเหล็กนี่ใส่เอาเด้อ
เดี๋ยวผม
เจ้าไปเหล็กหนาแปะนี่เอา
คำนวณใส่เล็กนะ
เอาเหล็กหนาแปะเพราะผมพับไว้ให้แล้ว แล้วกันนี่ก็พับขึ้นเทิงหุ่น ครับ
แล้ว ฝาเราเนี่ยเราจะเอา หลอกเหมือนเดิมนะ ถ้าหลอกเหมือนเดิมผมจะได้วางแผนเอาไว้เลยเวลาผม
เฮ็ด ไฮดรอลิกเฮ็ดไฮดรอลิกเลยก็ได้
เอาให้ตัวเล็ก
เฮ็ดไฮดรอลิกเลยก็ได้เพราะว่า ผมตู้ลำโพงน่ะผมเฮ็ดเปิดหน้าเบิดแล้ว ข้างหน้า ผมเฮ็ดเขาเฮ็ดเปิดหน้ามันบ่แข็งแรงดอกแต่ว่าเขาใส่ไฮดรอลิกใส่อย่างมันก็สิง่ายๆนะคือผมวางแผนไว้แล้ว ที่นี่ข้างหลังนี่ก็
ฝาไปที่นี่แบ่งครึ่งกันเลยใช่ไหม
แม่นครับ กับพื้นเขาเนี่ยมันก็ได้ร้อย กระซ้ำตัวเก่านั่นแหละแต่ว่าผมยกตัวนี้ผมยกตัวนี้ขึ้นอีกเด้
เรามองเนี่ยจังใดเนี่ย
ตรงแอวมันเนี่ยกันนี่แล้วกันที่ได้มาเบิ่งกับเบิ่งน้ำกันนี่ที การขึ้นตัวคันนั้นมันก็มีตัวอย่างอยู่ด้วย
เราแบบขนุนเลยใช่ไหม
แม่นแต่ว่าที่บ่แบบเลยดอก อันนี้
เวลาผมเฮ็ดผมจะตีแบบลง
แม่น
ครับ
นั่นล่ะอันนี้ก็เฮ็ดไว้ให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเฮ็ดถอดได้ด้วย
ว่า นี่เฮ็ดแบบนี้เลยติดเลยบ่ต้องถอด
เราต้องถอดก่อน
ก็แนวนั้นเจ้าก็
เรา
พับ
ต้องมองนี่ก่อน
ตรงนี้ก็อีเป็น
นี่อยู่บ่
ประตูก็เวียนคือกันนั่นล่ะ
เป็นสิ
แม่น ตอนนั้นเนี่ยจังค่อยว่ากันเนี่ยอันนี้ก็คือ ตัดเป็นช่องมาประกบเอาเลย นั่นบ่ล่ะ
ครับ
เป็นแบบนี้แต่ว่ายีดล่ะมันเฮ็ดบ่ทัน เหล็กก็พับไปเบิดแล้วล่ะก็ มันเปล่าที่เห็นไหม
ครับ
ถึงเลียนหน้าเลียนหลังตำหน้าตำหลังอยู่ผมก็ได้โอ้
ไหนจะไปเบิ่งเครื่องทรงเครื่องเสียงอีกบ่
เมื่อแลงกันสาวน้อยก็เปิด สาวน้อยก็เรียนด้วย ขอนแก่นบกส3เขานี่ก็ได้ไปเบิ่งนำเขาอีกดอกมื้อแลง
เดี๋ยว
ไปฟังเสียงด้วยจูนไปจูนไว้แล้วบ่ทันได้ฟังเสียงอยู่
<laughs> อยากไปอยู่
นี่
ยังไม่ได้เป็นแผ่นปั๊มหมดเลยใช่ไหมป๋า
แม่นครับ แผ่นปั๊มครับเป็นแผ่นปั๊ม
ไม่รู้เครื่องปั๊มเขาใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้
เขาบ่ได้เดี๋ยวเขาจังค่อยไปคุยกันไหมว่าเขาสิเอาตาแบบใด
ครับ
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยว จากนาทีแล้ว อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเอารถเข้าซองกันเอารถเข้าซองกัน คลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้ที่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ